เด็กวันนี้นะคะพบกับครูเต็มดวงนะคะในวิชาภาษาไทยเด็กๆก็ได้อ่านไปแล้วในเรียนในบทที่แปดภาษาพาพาทีในเรื่องพูดเพราะคราวนี้ครูจะมาให้นักเรียนได้รู้จักคำวรรณยุกต์ไทยนะคะวรรณยุกต์ไทยเป็นยังไงอ่ามาดูความหมายกัน วรรณยุกต์ไทยอ่ะพูดตามมานะคะวรรณยุกต์ไทย คราวนี้พอรู้จักคำวรรณยุกต์ไทยเราจะมาดูความหมายความสำคัญนักเรียนจะได้รู้แล้วก็ได้เขียนได้ถูกต้อง เรียนดูนะคะวรรณยุกต์ไทยก็คือเครื่องหมายที่เขียนไว้บนตัวพยัญชนะต้นของคำทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำและทำให้มีความที่มีความหมายแตกต่างกันอันนี้ก็คือความหมายของวรรณยุกต์ไทยคราวนี้วรรณยุกต์ไทยก็มีอยู่ด้วยกันล่ะกี่รูปอ่าทุกทีบางทีนักเรียนจะบอกว่ามีอยู่สี่ที่แท้มันจะต้องเป็น มี สี่รูปนะเด็กดูนะคะ มีสี่รูปห้าเสียง สี่รูปห้าเสียงนี้มีอะไรบ้างล่ะ กันว่ารูปแรกก็คือหนึ่ง เสียงสามัญเสียงสามัญเนี้ยจะไม่มีรูปของวรรณยุกต์นะคะ ต่อมาอันนี้นักเรียนคงจะได้เคยเห็นได้ผ่านมาบ้างแล้ว ก็คือ เสียงเอก เสียงเอกก็คือเสียงเอกเนี่ยก็จะใช้เขียนแทนไม้เอกนะ ต่อไป เสียงที่สอง ก็คือเสียงโท เสียงโทเนี่ย ก็จะเขียนใช้แทนไม้โท เสียงที่สามที่สามก็คือ เสียง ตรีใช้ใช้แทน ไม้ตรี ต่อไปเสียงที่ห้า ก็จะเป็นเสียงจัตวา เสียงจัตวาก็จะใช้เขียนแทนไม้จัตวาอันนี้อันนี้ก็คือในรูปของวรรณยุกต์ไทยอ่ะมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะวรรณยุกต์ไทยเนี่ยก็คือเครื่องหมายที่เขียนไว้ บนพยัญชนะต้นของคำทำให้เกิดเสียงสูงเสียงต่ำทำให้มีความหมายแตกต่างกันและในรูปของวรรณยุกต์ไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันสี่รูปห้าเสียงอ่าเสียงแรกนะคะอ่ามาพูดอ่านพร้อมกันเสียงสามัญ ไม่มีรูป เสียงสามัญไม่มีรูป เสียงเอก เสียงเอกจะเขียนแทนรูปไม้เอก เสียงเอกจะเขียนแทนรูปไม้เอก เสียงโทเขียนแทนไม้โท เสียงโทจะเขียนแทนไม้โท เสียงต่อไปก็คือเสียงตรีเสียงตรีจะเขียนแทนไม้ตรี เสียงตรีจะเขียนแทนไม้ตรีจะเหมือนคล้ายๆเลขเจ็ดนะคะนักเรียนดู เสียงตรีเสียงจัตวาจะเขียนแทนไม้จัตวา เสียงจัตวาจะเขียนแทนไม้จัตวาก็เหมือนเครื่องหมายบวกนี้ นักเรียนคงจะมีผ่าน ตามมาบ้างแล้วในอ่านในบทที่แปดของเรื่องพูดเพราะ วันนี้ครูก็เลยมาเน้นอีกทีเรื่องของว่าวรรณยุกต์ไทย นักเรียนก็จะได้จำแล้วนำไปผสมกับคำได้ แล้วนี้เดี๋ยวครูก็จะมีแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนได้ลองฝึกทำดูนะคะ นักเรียนฝึกมาก เขียนมาก อ่านมาก นักเรียนก็จะเป็นคนเก่งนะคะ ครูจำยงก็ขอฝากไว้ เท่านี้ค่ะ นะคะวันนี้ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้ฝึกทำในของวรรณยุกต์นะวรรณยุกต์ไทยที่เราเรียนไปแล้ว วันนี้ครูให้เติมอยู่แค่สองวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกกับไม้โท โดยครูมีคำกำหนดให้แล้วนักเรียนเติมใส่เพื่อจะได้ได้มีความหมายแตกต่างกัน จะเป็นคำขึ้นมาอีกด้วย เช่นอย่างข้อที่หนึ่งคุณครูก็เขียนมอเอือ เห็นไหมคะเมื่อต้องเติมอะไรนะวรรณยุกต์อะไร จะเป็นไม้เอกหรือไม้โทนะคะชอเอาเชาเนี่ยนักเรียนก็ลองเติมข้อที่สองตอเอาเตา หออูหูเออจะเป็นคำอะไรที่จะมีแตกต่างและมีความหมายเปลี่ยนแปลงและมีความหมายเพิ่มมากขึ้น ก็มีด้วยกันให้นักเรียนได้ฝึกมีด้วยกันสิบข้อลองฝึกนะคะ ฝึกมากๆนักเรียนก็จะเก่งมาก เจอกันชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ